สวัสดีครับ มาครับมากินข้าวครับหนึ่งกุ้งครับ ข้าวผัดกุ้งนะครับ
ถ่ายมาแล้วถ่ายออกเบิดแล้ว
นี่ครับข้าวผัดกุ้งนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ
นี่ นี่ไงกุ้งที่แท้จริง
บัว
นะครับนี่กุ้งครับ
พ่อหนูเอากระดาษวาดรูปมาแล้ว
เอา ก็สาม
เอาไปไว้มันจะเสียไว้ใส่ไว้เด่นไว้ใส
สามพันที่ว่าตู ไฟอะไรสามพัน่
เอาไปไว้ได้
หนูจะวาดรูป
นะครับ กินข้าวผัดกุ้งนะครับ
มาบาเบบอดีบอดีเบอยีเบ
แตงกวา
บอกว่
อยีเบอยี
อืม
า
เบอยีเบอ
แต่ยังว่าไปเอาเงินพ่อมึงบอนเฮ็ดงาน
ยี โมนี่โมนี่โมนี่
บอนเฮ็ดงานน่ะนะ สามพัน
นี่ไงที่พ่อมัดไว้
เงินบ่เพียงพอ
นะครับกินข้าวครับ
พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
ที่เงินว่ายืมเพิ่น มึงตัวว่ายืมเพิ่นน่ะ สามพันน่ะ
สวัสดีครับกินข้าวนำกันแซ่บๆครับ
แม่ก็ไป เออเอา ตอนนั้นเงินบ่พอเงินอีมุน พอมึงส่งมาก็เอาให้เขาคืน ตั้งแต่ไปเอาพุ่นนะ ไปเอาออกพุ่นน่ะ
ครับแซ่บ
เงินมันค้างกับเพื่อนนั่น อยู่สี่พัน
อืม
ก็นั่นละ ก็ไม่ได้เป็นหนี้เขาได้เราทุกมือเนี่ย
ครับ
เอาก็ไปเฮ็ดว่า
ครับแซ่บๆ
เออ ไป เฮ็ดให้ลูกกิน อันนี้มันเฮ็ดแล้วแต่เว้นพุ่น ก็จะว่านั่นล่ะ แม่ก็อยู่บ้านแม่ก็เฮ็ดตะเว้นอยู่
เอาดู
มันขังเกิน
นี่ไงอันนี้ก็อยู่
อยากก็กินเมื่ออยากก็แล้วไป
อืมเอาลงไม่อย่างนอนนี่เนาะ
เอาไปขึ้นไปให้หมด
แค่นี้ล่ะ
โอ้ย ว่าไม่น่าเล่นนี่บักหลาว่าไม่น่าเล่นได้นี่ลูก
ไม่รู้อ่ะหนูเอาไปผสมกันมั่วซั่วเลย พ่อบอกอะไร ในกองที่หนูทำไว้มีแต่ตุคามนั่นน่ะ สวัสดีครับ
นะครับ
กินขนมไหมกินขนมนี่
กุ้งครับกุ้ง
นี่ขนม
กุ้งครับ
กินขนมไหมจ๋ามากินไหม เนี่ยกินไหม ไม่
หนูกินไหม
หนึ่งสองไปที่บ้าน
ลามึงได้ปุ๋ยอิหยังแน่
อ๋อไปวันเกิดผู้ผานะบ่ นี่กินขนมไหม นี่ ขนม นี่เอานี้เอานี้ขึ้นเอามันไปละ
อืม
นี่กินเยอะยำยำยำ
อืม
อ้าวนี่แค่ฟ้าแม่กวน
กุ้งมันจะตัวใหญ่ๆนะครับ
ตัวเล็กจะตายเอากุ้งมากินหน่อย
ละมึงเปียงบ่มาเปิดล่ะ
อืม
กุ้งครับกุ้ง อืม
หนูจะเอาแค่กระดาษเล่มนี้นะ โอเคไหม
หนูวาดไม่เป็นหนูมันอยากไปเล่นไปตัวไปท้ายที่หลัง วาดว่าเป็นจะไปวาดรูปอะ ยังหนาววาดดูเอา วาดให้พอมึงดู
เป็นภาษาจีน
วาดสามมิติดู รูปสามมิติ
ไม่ งั้นพ่อวาดรูปสามมิติให้หน่อย โอเค โอเค ทำเป็นฐานก่อนอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 อืม อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ เนี่ย เสร็จแล้ว เป็นไง สวยไหม วาดภาพจากมิติแล้วพ่อก็วาดอีกให้หน่อย วาดอีกหน่อย
ได้เล่นเลยอะดู หมดได้ จีเป็นกรอบก่อน
งั้นเดี๋ยวหนูลบอันนี้ทิ้งก่อนเนี่ยเนี่ย ลบอันนี้ทิ้งก่อน
อร่อยครับอร่อยอร่อยแซ่บๆนะกินน้ำกันครับแซ่บๆข้าวผัดกุ้ง นะครับ
เอาพ่ออาเขียน
นะครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาเขียน
บ๊ายบายไม่กินน้ำกันน้ำกันครับ
เขียน